สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC นุ๊กปายแล้วก็บ้านสิงห์ทุกคนนะครับผมที่อยู่ใน TikTok นะครับ วันนี้นุกเห็นหลายคลิปมากเลย มีพี่ๆหลายๆคนนะครับ ออกมาขอโทษนุกนะครับ ที่พิมพ์คำว่าปึกลงไปนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ พี่ๆอย่าคิดมากนะ นุกไม่ได้ที่จะซีเรียสหรือว่าเครียดหรือว่าน้อยใจอะไรนะครับ ผมแค่นุกพูดหยอกล้อกับพี่ๆเล่นเฉยๆเมื่อวานที่นุกไลฟ์สดนะครับ ผมคือคำว่าปึกนี่ มันเป็นที่พี่ๆพิมพ์ลงว่าเอ้ยทำไมนุกทำไมปึกจังลูกอะไร อันนี้นุกไม่ซีเรียสเลยนุกเข้าใจว่ามันเป็นการหยอกล้อ เป็นการหยอกล้อเพราะว่านุกก็เล่นกับปายนะครับ นุกไม่ได้ซีเรียสนะครับ ผมต้องนะครับ พี่ๆบางคนอย่าคิดมากนะ นุกรักทุกคนนะครับ ผมและนุกก็ไม่ได้น้อยใจอะไรเลยนะครับ ผมนุกต้องขอบคุณด้วยซ้ำที่พี่ๆเข้ามากดคอมเมนต์นะครับ ผมกดไลค์ทุกคลิปที่นุกลงไปที่ปายลงไปนะครับ ผมนะครับ อย่าน้อยใจนะครับนุกขอโทษนะ <laughs> ที่ทำให้ทุกคนบางคนอาจจะน้อยใจนะครับ ผมหรือว่าบางคนอาจจะคิดมากนะครับ แต่นุกอยากจะให้พี่ๆสบายใจ พี่ๆทุกคนสบายใจว่า นุก เข้าใจนะครับว่าพี่พิมพ์แบบนั้นนะพิมพ์ลงมาเล่นนะครับ ผมนุกเข้าใจมาโดยตลอดเลย และนุกก็ไม่ได้ซีเรียสนุกก็ไม่ได้เครียดไม่ได้น้อยใจอะไรนะครับ พี่ครับรักเสมอนะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ พี่ครับ อย่าคิดมากนะ